ครับผมชื่อช่องปาล์มก่อสร้างครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถตักนะครับ นี่ครับรุ่น DOOSAN D D D L สอง D L ขอโทษครับผู้ผิด D L สี่ร้อยยี่สิบ A ครับผม นี่ครับ ปุ้งกี่ใหญ่มากนะครับ ของแบรนด์เกาหลีนะครับ เครื่องก็ใหญ่นะครับเนี่ยนี่ครับน่าจะตักหินมาครับเนี่ยนี่ครับ ของแพทย์ทางลุงวิทย์นะครับ ล้อนี่ก็ใหญ่นะครับ ปุ้งกี่นี่สุดยอดมากนี่ครับนี่ครับน่าแบรนด์นี้ของวอลแทเตอร์นะครับนี่ครับนี่ครับวอลแทเตอร์เนี่ยมีเบอร์ด้วยนะครับเนี่ยนี่ครับครั้งครั้งแรกครับ แบรนด์เนี้ยน่าจะออกเพิ่งมาใหม่นะครับนี่ครับฝั่งนี้ก็รถแมคโคร ดี เอ็กซ์ สองร้อย เอ นี่ครับ A นะครับ สุดยอดเลยครับ ผมชอบมากครับผม ถ้าคลิปจบแล้วก็ติดติดตามช่องผมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ